น้ำตาล 0% อันตรายมากกว่าที่คุณคิด คุณอาจคิดว่าเลือกผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากน้ำตาล 0% จะช่วยลดน้ำหนักและดีต่อสุขภาพแต่รู้หรือไม่ บางครั้งมันอาจซ่อนอันตรายที่คุณไม่ทันระวัง 1. หวานแต่ไม่ธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ 0% น้ำตาลมักใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาล เช่นแอสปาร์แตมซูคราโลส หรือไซลิทอล ซึ่งแม้ให้พลังงานต่ำแต่บางชนิด อาจมีผลข้างเคียงหากบริโภคบ่อยๆ เช่นปวดหัวท้องอืดหรือกระทบระบบเผาผลาญ 2. หลอกร่างกาย สารให้ความหวานเทียมอาจทำให้สมองเข้าใจผิดว่ากำลังได้รับน้ำตาลจริง ส่งผลต่อฮอร์โมนอินซูลิน และอาจทำให้รู้สึกหิวบ่อยขึ้นจนกินมากกว่าเดิม โดยไม่รู้ตัว 3. ความเสี่ยงในระยะยาว งานวิจัยบางชิ้นเริ่มพบความเชื่อมโยงของสารให้ความหวานบางชนิด กับปัญหาสุขภาพ เช่นเบาหวานชนิดที่ 2 หรือโรคหัวใจแม้ยังไม่สรุปแน่ชัดแต่ก็ควรระวังและบริโภคอย่างพอเหมาะ 4. 0% น้ำตาลไม่ได้แปลว่าดีต่อสุขภาพ หลายแบรนด์เติมสารเคมีอื่นๆ เพื่อชดเชยรสชาติ เช่นสีสังเคราะห์สารกันบูดหรือโซเดียมสูง ซึ่งไม่ดีต่อร่างกายเช่นกัน คำว่าน้ำตาล 0% ไม่ได้หมายถึงปลอดภัย 100% เลือกอ่านฉลากให้ละเอียดและเน้นกินอาหารสดธรรมชาติให้มากที่สุดจะปลอดภัยกว่าในระยะยาว